กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของ DigiLife ครับ ช่วงนี้คือช่วงที่เราจะเอาของเล่นของพวกเราเนี่ยนะฮะ
ก็คือเรียกว่า gadget นั่นแหละ
gadget นั่นเองนะครับผมมารีวิวนะครับและ
ครับ
gadget ที่เหล่านี้เป็นของที่มีขายจริงและก็สามารถหาซื้อได้จริงนะครับผมนี่คือช่วง
ครับ
DigiLife Gadget ครับ
คุณผู้ชมครับ gadget ตัวแรกนะครับผมต้องบอกว่านี่คือ Ultrabook ที่น่าใช้ที่สุดตอนนี้
ยืนยันฮะผมขอเสียงนะครับคือต่อให้ผมเป็นเรียกว่าเป็นสาวก Apple นะฮะผมยังบอกว่าถ้าเกิดว่าผมมี
ครับ
PC เนี่ยนี่คือ Ultrabook ที่ผมจะเลือกเป็น choice แรกอันดับหนึ่งเลย
นะครับ
นะครับ
นี่คือโน้ตบุ๊กที่เรียกว่า Sony VAIO Pro 13 นะครับต้องถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดของ VAIO ตอนนี้
บางและเบา
บางและเบานะครับนี่เคลมว่าเป็น Ultrabook 13 นิ้วนะครับ Ultrabook 13 นิ้วทัชสกรีนที่เบาที่สุดในโลก
ฮะ
นะครับ
คือจริงต้องบอกว่าเบาคือรุ่นมีบางรุ่นเนี่ยเบากว่า MacBook Air อีกนะ
บางคนบอกว่า MacBook Air
อ่าฮะ
คือที่สุดแล้วเบา
อ่าฮะ
นะครับ MacBook Air 13 นิ้วก็หนักกว่านี้
ใช่ฮะคือผมใช้
นะครับ
MacBook Air 13 นิ้วมาผมบอกเลยว่าหนักกว่านี้ฮะอันนี้ไอตัวนี้เบากว่า
ครับ คุณแกลองถือดูนะครับลองถือดูนี่คือน้ำหนักแค่
เบามาก
1.06 กิโลกรัมเท่านั้นสำหรับหน้าจอ
ฮะ
13 นิ้วนะครับซึ่งถือว่าเบามากๆนะครับจริงๆแล้ว
เบามากครับ
VAIO Pro เนี่ยมีรุ่น 11 นิ้วด้วยเบากว่านี้อีก
11 นิ้วนะครับเอาง่ายๆฮะ6ขีดฮะ
6 ขีดเอง
6ขีดนะครับ
ครับ
คือผมพูดเลยครับคุณผู้หญิงถือเนี่ย สบายเลยฮะ
สบายมากแม้กระทั่ง
สบายฮะ
13 นิ้วก็ยังสบายอยู่
สบายครับคือต้องบอกว่าเป็น
นะครับ
Ultrabook ที่แบบว่าน่าใช้มากคือหนึ่งน้ำหนักเบามากแล้วก็ VAIO อ่ะนะเราก็รู้กันอยู่
นะครับ แล้วก็ มาเต็มทัชสกรีนด้วยเพราะว่ารองรับ Windows 8 แล้วก็ตัวนี้ผมอัปเดตเป็น
ทัชสกรีน ครับผม
8.1 เรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่ครับนะฮะ
นะครับนอกจากนี้ดูสเปคนิดนึงนะครับหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ
สเปค
13.3 นิ้วนะครับเปิดหน้าจอขึ้นมาดูนิดนึงนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอ 13.3 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD ซึ่ง MacBook Air ไม่มี
ฮะ ฮะ
MacBook Air ทำได้ไม่ขนาดนี้นะครับนี่คือหน้าจอความละเอียดแบบ Full HD เลยนะครับแล้วก็เป็นทัชสกรีนด้วย
นะ
นะครับ
แล้วก็เล่น Windows อันนี้เป็น 8.1 แล้วเหมือนที่อาทิตย์ที่แล้วคุณอู๋มารีวิวนะ
เป็นทัชสกรีนแบบ multi-touch ด้วยนะครับก็คือทัชแบบเนี่ยหลายมือได้ด้วยหลายนิ้วได้ด้วยนะครับ
นะครับ
CPU สเปคนะครับ Intel 4th Gen นะครับ 4th Gen Intel Core i7 Processor ตัวท็อปเลย
ฮะ
นะครับเป็น Core i7 นะครับ RAM 4 GB นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ Hard Disk นะครับตัวนี้เป็น Solid State นะครับ SSD 256 GB
คือเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ผมเปิดนั่นคือบูทเครื่องนะฮะ
นั่นคือบูตนะครับไม่ได้ sleep นะครับนั่นคือ่บูต
นั นคือบูทคือเกิดเปิดและปิดเลยนะฮะอย่างนั้นนะฮะ
คือทำได้อย่างรวดเร็วฉับไวมากๆนะครับสเปคเนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันบางมันเบาขนาดนี้เนี่ย
ครับ
พวกพอร์ตเชื่อมต่อตัดทิ้งหรือเปล่า
ผมปิดนิดหนึ่งปึ๊บ
พลิกให้ดูนิดนึงครับ
อันนี้ทางนี้อันนี้ผมจับผิดทาง
ด้านนี้ ด้านนี้ดีกว่าด้านนี้ดีกว่านะครับ
อันนี้ฮะ
มีอะไรบ้างครับ
USB 3.0 นะครับ2พอร์ตนะครับผมแล้วก็มี HDMI นะครับผม
2 พอร์ต HDMI นะครับช่องเสียบหูฟัง
ใช่ฮะ
นะครับ
ก็เรียกว่าเป็น ช่องพื้นฐานนะครับเรียกว่าถ้าเกิดใช้ Ultrabook เนี่ย เพียงพอแล้ว
มีครบนะครับไม่ได้พอแค่ไม่ได้มีแค่นี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย
คุณพลิก
มันสามารถที่จะ มีช่อง SD card SD card reader
ฮะโอ้ยผมไม่เห็นตรงนี้
นะครับ SD card reader ได้ด้วย
ก็คือใส่การ์ดได้
นะครับซึ่งปกติแล้วพวกโน้ตบุ๊กบางๆเนี่ยไม่มีให้
คือถ้าเกิดว่าใครใช้ MacBook Air อยู่จะรู้ว่าเนี่ยคือเทียบเท่า MacBook Air และมากกว่าด้วย
มากกว่าด้วย
MacBook Air ไม่มี HDMI ฮะผมพูดเลย
นะครับ
MacBook Air เนี่ยมีครบหมดเนี้ยแต่ไม่มีเนี่ย
ซึ่ งสิ่งที่ขาดไปเหมือนกันก็คือช่อง LAN
ฮะ
นะครับแต่ว่าอะแดปเตอร์ในกล่องนะครับพอดีผมไม่ได้ติดมาตรงนี้นะครับอะแดปเตอร์ในกล่องเนี่ยจะสามารถเสียบ
แต่มีให้มาด้วย
LAN แล้วปล่อยเป็น Wi-Fi ได้เลย
อ่าฮะ
นะครับซึ่งตรงนั้นเด็ดมากสมมุติว่าคุณมีสายแลนมาที่ห้องใช่ไหมครับ
ครับ
คุณเสียบเข้ากับตัวอะแดปเตอร์ของมันอะแดปเตอร์ชาร์จไฟของมันเนี่ยเสียบปุ๊บตัวนั้นจะปล่อยเป็น
ฮะ
Wi-Fi
ฮะ
ตัวนี้ก็เชื่อมต่อสายแลนนั้นจากผ่านสัญญาณ Wi-Fi ได้
ครับผม
นะครับเห็นอย่างนี้มี NFC ด้วย
ฮะ
สำหรับมือถือ Android ของ Sony
โซนี่เนี่ยมาแป๊บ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 อะไรเงี้ย
ได้เลยนะครับแชร์รูปส่งรูปกันนะครับแปะด้วย NFC ได้เลยนะครับคีย์บอร์ดมี backlit ก็คือมีไฟรอบๆปุ่มคีย์บอร์ดนะครับสเปคจัดเต็ม
ครับ
ตัวแบตเตอรี่เคลมว่าอยู่ได้ 17 ชั่วโมง
ตัว13นิ้ว 17 ชั่วโมงนะครับ
13 นิ้ว นะครับก็คือเพียงพอการใช้งานทั้งวันแน่นอน
คือเอาง่ายๆคุณใช้ปุ๊บเนี่ยคุณออกใช้นอกบ้านนะคุณไม่ต้องกังวลว่าแบบมันจะหมด
ไม่ต้อง พกที่ชาร์จไปด้วยซ้ำนะครับพกแค่เบาๆอย่างนี้ไปเลยนะครับนี่คือต้องขอมาแนะนำเพราะว่านี่คือ Ultrabook หรือว่าโน้ตบุ๊กที่ผมกล้าพูดว่าน่าใช้สุดตอนนี้
อันนี้ ขอฟันธงด้วยอีกคนหนึ่งนะครับคือต้องบอกว่าคือด้วยความที่ทุกคนบอกว่าตอนนี้โน้ตบุ๊กชอบไปอยากใช้
ครับ
Apple กันเพราะว่ามันดูดีมันอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ยังหาแบรนด์ที่
ครับ
ความถูกใจไม่ได้นะครับต้องบอกนิดนึงอย่างที่ผมพูดผมเป็นแฟน Apple แต่ผมบอกว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้ Windows นะครับ
ครับ
ดีมากครับถ้าให้คะแนนนะครับผมเลย
น่าใช้
9.5 เต็ม 10
ขั้นนั้นเลย
0.5 แต่เพราะว่ามันเป็น Windows
เป็นวิดีโอ <laughs> นี่เป็นสาวก Mac จริงๆเลยนะครับอันนี้นะครับราคาขาย
ครับ
มีขายแล้วนะครับผ่านทาง Sony Store ต่างๆนะครับ 49,900 บาท
คือก็ถือว่าราคา
นะครับแต่ว่าถือว่าเป็นสเปคที่ท็อปที่สุดของตอนนี้เลย
อ่ะฮะ
นะครับ
ถ้าถูกอ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อราคาถูกมานิดนึง
ก็มีนะครับจริงๆแล้วมีตัว VAIO Pro 13 รุ่นที่เป็น Core i5 ด้วยนะครับราคาก็ลดหลั่นลงมานะครับรวมถึงใครอยากได้เล็กๆก็มี
อ่ะฮะ ก็
VAIO Pro 11 ด้วย
11 นิ้วนะครับแล้วเกิดว่าใครที่ชอบก็จะลดประมาณเหลือประมาณ 30,000 กว่าบาท
ครับ
อ่ะฮะ
gadget ตัวที่ 2นะครับจริงแล้วถ้าดูบนโต๊ะเราจะเห็นว่ามี
ฮะ
gadget ตัวเดียว
อ่ะฮะอันนี้ไม่เฮดเจ็ตนะนี่มันนานแล้ว
นะครับ เพราะ gadget ตัวที่2อยู่บนข้อมือผมครับ
อันนี้มันคือ
นี่มันคือ Smart Watch
อ่ะฮะ
รุ่นที่กำลังทุกคนกำลังกล่าวถึงอยู่
นะครับ
นั่นก็คือ Samsung Galaxy Gear นั่นเอง
ครับผม
นะครับ Samsung Galaxy Gear ที่บอกว่าเป็น Smart Watch ตอนนี้เนี่ย มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับปกติแล้วนาฬิกา Smart Watch เนี่ย มันจะกินแบตเตอรี่มากเพราะว่ามันเป็นใช้หน้าจอไม่ได้ใช้เข็ม
อ่ะฮะ
นะครับแต่ว่าตัวนี้สามารถ save แบตได้ด้วยเนี่ยครับมันจะถูกดับไปแล้วเวลาเราต้องการที่จะดูนาฬิกาปกติแล้วเนี่ยต้องการจะดูนาฬิกาใช่ไหมครับเราต้องพลิกข้อมือขึ้นมาอยู่แล้วอย่างเช่นเนี่ยครับฟึบนี่ครับพลิกขึ้นมาปุ๊บนะครับจะติดเองอัตโนมัติ
ปุ๊บขึ้นมา อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเดินอยู่ สมมติเราเดินอยู่
ไปหนึ่งนะฮะ
นะครับและเราต้องการให้ดูนาฬิกาก็เป็นท่าทางปกติครับ ก็หยิบขึ้นมาหน้าจอจะติดเอง
คือมัน detect ความเคลื่อนไหวของนาฬิกา
ของตัวนาฬิกาว่าเนี่ยเป็นลักษณะของเวลาเราที่ต้องการจะดูนาฬิกาแล้ว
อ่ะแล้วมันทำอะไรได้บ้างครับ
นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเรามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนาฬิกานะครับ นอกจากที่จ
คุณต้องหมุนนิดนึงเพราะแสง
ะบอกเวลานะครับบอกวันที่บอกอุณหภูมิตอนนี้นะครับ
ฮะ
มันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Contact List ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือ
อ่ะฮะ
ตัวนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถืออยู่ผ่านทางบลูทูธ
ครับ
นะครับ Contact List นะครับ Call Log อย่างเช่น ใครโทรเข้าโทรออกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ใครโทรเข้าโทรออกวันไหน
อืม
เมื่อไหร่ยังไงบ้างนะครับ กลับมานะครับ แอปพลิเคชัน เดี๋ยวมาดูว่าแอปพลิเคชันของมันมีอะไรบ้าง
ฮะ
นะครับ Setting นะครับ มีเนี่ยครับตรวจวัดได้ด้วย เกี่ยวกับเรื่อง
จำนวน 9
จำนวนก้าวนะครับ ว่าเราเดินไปแล้ว
พีโดมิเตอร์นะครับผม
ถ้าเกิดในเครื่องมีเพลง
อ่ะฮะ
สั่งเล่นเพลงนี้ได้เลย
เพราะไอ้นี้มีลำโพงในตัว
มีลำโพงในตัวนะครับ
ครับผม
มีแกลเลอรี่
ฮะ
ดูรูปภาพได้นะครับ
ดูภาพได้
มี voice memo อัดเสียงได้
ฮะ
นะครับ S voice สั่งงานด้วยเสียง
ครับ
ผ่านทางนี้นะครับ โดยที่อาจจะสั่งไปที่โทรศัพท์มือถืออีกทีหนึ่งสั่งให้โทรออกหาใครอะไรอย่างนี้
อ่ะฮะ
นะครับ ได้ notification
แจ้งเตือนว่ามีอะไรบ้าง
แจ้งเตือนต่างๆนะครับ นี่คือเมนูหลักๆ แต่ว่า
เยอะเหลือเกิน
ขาดไปตัวหนึ่งครับ
อะไรฮะ
ต้องหันมาดูด้านนี้ครับ
มันจะมี อันนั้นอะไรครับ
กล้อง
นี่คือกล้องนะฮะ
นะครับ นี่คือกล้อง
ครับ
ที่สามารถถ่ายรูปได้จริงๆแน่นอนกล้องถ่ายรูปได้จริงๆ
ฮะ ใช่ครับ
นะครับ เวลา เข้าโหมดกล้องนะครับ ผมสวายลงครับ นี่คือเข้าโหมดกล้องแล้วนะครับนี่เป็นกล้องจริงๆนะครับ
อันนี้คือถ่ายด้านมุมนะฮะ
เนี่ยครับผมเอามือมาไว้ ผมเอามือมาบังข้างบนเนี่ยครับ เป็นกล้องจริงๆนะครับ
ผมซูนะฮะตึ๊ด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 
เนี่ยครับ ผมถ่ายรูปคุณแก่ครับ คุณแก่ครับ
อ่ะ ครับ
นี่ต่อไปเราถ่ายรูปเนี่ยท่านี้ไม่ใช่แล้วนะ ต่อไปเป็นท่านี้ครับ
อ่ะฮะ ตึ๊ด
นี่
อ่ะ
ถ่ายรูปเสร็จดูรูป
ครับ
นะครับ มาดูรูปคุณแก่นิดนึงครับ ที่ถ่ายเมื่อกี้
ครับ อ่ะ
นี่ครับ โชว์บนนี้เลย
ฮะ
นอกจากถ่ายรูปเสร็จตรงนี้นะครับ มันจะรูปนี้จะวิ่งเข้าหาโทรศัพท์มือถือ อัตโนมัติ
แล้วก็นี่ครับให้ดูปุ๊บ
วิ่งมาเลยนะครับ รูปนี้ นะครับเนี่ยครับ วิ่งเข้ามาอัตโนมัติเลย
นี่คือเพิ่งถ่ายเมื่อกี้นะฮะ
นะครับ วิ่งเข้ามาเองเลย
อืม
ทันทีเพราะฉะนั้นต่อไปถ่ายรูปท่านี้
ครับ ทำไมไม่หยิบมือถือขึ้นมา
<laughs> ทำไมไม่หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายใช่ไหม <laughs> ทีนี้
ไม่หยิบมือถือขึ้นมา อ่า
มันสมาร์ทวอชเนี่ย มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ
ครับ
มันใช้โทรศัพท์ได้ด้วยครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมให้ทีมงานโทรเข้ามานะครับ
อ่าฮะ
ลองโทรเข้ามาดูนะครับ
ขออนุญาตไม่บอกชื่อเบอร์โทรคุณอูนะครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันสามารถที่จะสนทนาได้เลย
ฮะ
นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าทีมงานโทรเข้ามาเนี่ยเป็นยังไง
อืม
แต่ว่า
รอสักครู่
นี่ครับทีมงานโทรเข้ามาแล้ว
ครับ
สิ่งที่ผมรับรู้ตอนนี้คือข้อมือผมสั่นครับ
ครับ
ว่ามีโทรศัพท์เข้ามา
อ่าฮะ
แล้วผมสามารถที่จะรับสายจาก Galaxy Gear ได้ แล้วสนทนายังไงครับ
เวลาคุย
ถ้าในการสนทนาที่ถูกต้องของ Galaxy Gear นะครับเขาบอกว่าให้เหมือนกับเราถือโทรศัพท์มือถือจริงๆคือท่านี้แต่ไม่ได้จับโทรศัพท์มือถือนะครับอาจจะเอามือจับหูอะไรอย่างนี้
ฮะ เพราะว่าไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ฮะ
เนี่ยนะครับตรงนี้มีไมโครโฟนแล้วก็มีลำโพงอยู่ด้วย
ฮะ
นะครับนั่นคือหมายความว่าถ้าโทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยอยู่ในกระเป๋ากางเกง
อ่าฮะ
นะครับผมสามารถที่จะสนทนาผ่านทางตัวสมาร์ทวอชได้
อ่าฮะ
นะครับ เดี๋ยววางสายจากตรงนี้ได้นะครับวางสาย
เป็นไงล่ะครับโอ้โหนี่อนาคตสมาร์ทวอช
สมาร์ทวอช ยังไม่พอแค่นี้
มีอีกเหรอครับ
ยังไม่ได้พูดถึงแอปพลิเคชัน
มีอะไรฮะ
เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูครับ
คุณจะทำอะไรครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมส่งไลน์ครับ
ฮะ
ผมส่งไลน์ครับ เอาแบบสดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมส่งไลน์หาเครื่องผม มีการส่งไลน์หาเครื่องตัวเองด้วย
เอางี้ เดี๋ยวผมกดให้คุณโชว์หน้าจอดีกว่า
นะครับคุณลองพิมพ์ข้อความส่งมาครับส่งข้อความว่าคุณอูหรืออะไรก็ได้ครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่า ถ้ามีไลน์ส่งเข้ามาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ลองดูครับ
นี่ส่งไปแล้วนะครับปึ้ง ไปหนึ่งนะฮะ
ส่งยังครับ
ส่งแล้วฮะตึ๊ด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 
อันนี้ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ
ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหนึ่งอินเทอร์เน็ต
อะไรก็เกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าสัญญาณไม่ไปนะครับ
ส่งไหมครับส่งไปไหมฮะ
มันส่งไปแต่ว่าตัวลียังไม่มา
ไม่มา มาไหมครับ
เดี๋ยวเราเปิดนิดหนึ่ง ตึ๊ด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 
ไม่มา เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่าในแอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ย จะมีแอป LINE ด้วย นะครับโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะรับ notification จากตรงนี้มาได้เลย
ใช่ต้องบอกผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงครับพอดีอินเทอร์เน็ตในห้องส่งเนี่ยมีปัญหานิดนึงนะครับ
ครับผม ครับ
เราส่งข้อความไปไม่ไปนะฮะ
นะครับ
แต่เห็นว่ามีแอปวิคุณอู๋เปิดแอปนี้ว่ามีแอปอะไรบ้าง
นะครับจริงๆแล้วแอปเนี่ยมีหลายตัวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวคุณแก่ลองส่งข้อความเผื่อจะมานะครับ ในหน้าจอแอปพลิเคชันนะครับนอกจากที่จะมีส่งไลน์แล้วนะครับก็จะมี ลงแอปเพิ่มได้พวกนี้อยู่ใน Samsung Store Samsung App
อ่าฮะ
นะครับ
มี Evernote มี Camera
มี Camera 360 อย่างเช่นผมถ่ายรูปจากตรงนี้เสร็จผมแต่งรูปได้นิดนึง
ฮะ
ก่อนที่จะรับไป นะครับหรือว่า เข้า ขอโทษทีครับ Evernote เนี่ยเชื่อมต่อกับ Evernote ในเครื่องหลักนะครับ
อ่าฮะ
มีข้อความใน Evernote เนี่ย
อันนี้คือสคริปต์รายการ
ดู
DigiLife นะฮะ
คร่าวๆได้เลยเนี่ยครับนี่ครับสคริปต์รายการ DigiLife ก็มาขึ้นในนี้ได้
ครับ
อะไรประมาณนี้ นี่ ไม่ธรรมดาครับ
จัดเต็มนี่คือ Galaxy Gear นะครับผม ต้องบอกว่า Galaxy Gear ตอนนี้เนี่ยออกแบบมา
อ๋อขอโทษทีครับเมื่อสักครู่นี้ผมปิด notification ของ LINE ไว้ผมอยากให้เห็น LINE เหมือนกันครับเดี๋ยวอาจจะต้องลองดูนิดนึงนะครับ
ปึ้ง
ว่าจะมาไหม
ยังไม่มามีปัญหาอยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตึงน่ามาแล้วนะครับ
อ่าฮะ
นี่นะครับถ้าเกิดได้รับไลน์ นะครับจะถูกเตือนขึ้นมาเลยครับว่ามีข้อความไลน์นะครับนี่คุณแก่ยังส่งมาเรื่อยๆ
อือฮึ
นะครับ เนี่ยคุณแก่ส่งคำว่า test มานะครับก็จะขึ้นมาครับคำว่า test บอกว่าอ่านได้อย่างเดียวเปล่า
แล้วตอบกลับยังไงฮะ
ตอบกลับได้ครับ
ยังไงครับ
นี่นะครับคุณแก่ส่งคำว่า DigiLife เข้ามาเลยนะครับผมก็จะสั่น
ฮะ อ่าฮะ
นาฬิกาสั่นปุ๊บผมก็ดูเอ้ยมีข้อความไลน์เข้ามาสามารถอ่านได้เลย
ครับ อ่าฮะ
นะครับภาษาไทยก็ได้ครับลองภาษาไทยดู นะครับลองส่งภาษาไทยดูนะครับ ว่า คุณแก่ส่งคำว่าทดสอบมานะครับขึ้นคำว่าทดสอบนะครับผมตอบกลับครับ
ฮะ
กด reply
ฮะ
ปึ้ง ตอบกลับด้วยสติกเกอร์ เท่านั้นเพราะบนนี้พิมพ์ไม่ได้
อ๋อ
นะครับสติกเกอร์เนี่ยถูกกำหนดไว้แล้ว10แบบครับ
ก็ตัว moon เนี่ยนะฮะ
เนี่ยครับถูกกำหนดไว้แล้ว10แบบครับแบบไหนก็ได้
moon กับ brown เนี่ยนะฮะ
นะครับส่งกลับไปครับ นี่ก็มาขึ้น
อ๋อก็จะขึ้นมาอันนี้
เอาให้ดูจริงๆว่าขึ้นนะครับว่าตอบกลับมาขึ้นได้จริง
ผมเปิดให้ดู กล่องมาไหมฮะตึ๊ด
ๆอะไรประมาณนี้ นี่ Samsung Galaxy Gear ครับ
นี่คือที่ตอบมานะครับผมราคา บอก
8,990 บาท
8,990 บาทนะครับผม
นะครับมีกล้องมีอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสมาร์ทวอชสำหรับยุคนี้นะครับแล้วก็บอกว่าสวมใส่ค่อนข้างสบาย
ครับ ฮะ
นะครับลักษณะการสวมใส่เนี่ยค่อนข้างสบายต้องบอกว่าสายเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าตัวสายเนี่ยถูกติดกับกล้องอยู่ นะครับจะเปลี่ยนไม่ได้
ฮะ ต้องถ้าบอกถ้าเกิดว่า
ขยับไซส์ได้นะครับขยับไซส์ได้
ถ้าซื้อมาเนี่ยควรจะซื้อคู่กับการใช้งานของ Galaxy Note
ครับผมตัวนี้นะครับ ปัจจุบันณวันนี้เลยนะครับใช้งานได้เฉพาะร่วมกับ
ฮะ
Samsung Galaxy Note 3 เท่านั้นแต่กำลังจะมีการอัปเดตให้ใช้กับ
ครับ
Samsung Galaxy S3 และ S4 ได้รวมถึง Note 2 ด้วย
ฮะ
นะครับภายในปีนี้
ถามนิดนึงกันน้ำหรือเปล่า
ไม่กันน้ำต้องบอกว่าไม่กันน้ำแต่กันเหงื่อกันฝนกันอากาศทั่วไปไม่กันน้ำคือหมายว่าไม่สามารถจุ่มน้ำลงไปทั้งอันได้
คือคุณจะไปว่ายน้ำกับใส่ Galaxy Gear เนี่ยเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้นะครับแต่ว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยวิ่งมีเหงื่ออะไรเงี้ยโอเค
อ่าฮะ หรือฝนตกนิดๆพอพรำๆ
โอเค
พอสู้
นะครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบว่าแบบฝนตกเป็นแบบใส่ใหญ่มาเงี้ยแบบเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะ
ไม่ควร หรือว่าจุ่มน้ำเนี่ยไม่ได้
ครับผม
นะครับนี่คือ Samsung Galaxy Gear ครับ
ครับผมนี่คือ DigiLife Gadget นะครับผมเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับ ช่วงที่3ของรายการครับ